ผมไปเกิดไม่ได้ อุ๊ย เพราะแฟนของผมใกล้คลอด ผมจะใช้ร่างของผู้ชายคนนี้แหละ ดูแลแฟน แกจะไปไหน พลังเรามีไม่มากพอให้คนเห็นสินะ
โอ้ยหลบไปสิ
นี่ คุณเห็นผมเหรอ
สวยแล้ว ลืมไปเราต้องแกล้งทำเป็นไม่เห็นวิญญาณ
ผมอยากให้ผู้ชายคนนั้นเห็นผมอะผมต้องทำไง
ถ้านายปรากฏตัวไม่ได้อะนายก็ไปเข้าฝันเขาสิ
เออจริงด้วย ขอบใจมากนะคนเห็นวิญญาณ
แฟรงค์ เขาปวดท้องอะ ลุกไปหยิบหมอนให้หน่อยสิ
มึงก็ทำเองดิวะเจ้าโอมึงท้องนะเว้ยไม่ได้เป็นง่อยอ่ะ
นี่มันไอ้หน้าจืดที่ยืนฉี่ใส่เรานี่ หลังจากลอยอังคารเจ้าโอมีแฟนใหม่แล้ววะ รีบไปช่วยเจ้าโอดิ ไปดิ เออจริงด้วย แม่งมองไม่เห็นกูนี่หว่า เราต้องเข้าฝันใช่เราต้องเข้าฝัน ทำไมถึงปล่อยเมียฉันไปเอาหมอนเอง
เน็ต
นี่แกรู้จักฉันด้วยเหรอ
โอ้โหไอ้เน็ต มึงไม่น่าเลยว่ะ นี่มึงมาเข้าฝันกูเหรอ
ก็เออดิมึงรีบไปช่วยเมียกูเดี๋ยวนี้นะไม่อย่างนั้นนะกูจะทำให้มึงมีอันเป็นไป
เออกูทำแล้วเน็ตกูทำแล้วมึงอย่าทำอะไรกูเลยนะนะนะ เฮ้ย นี่เราฝันถึงไอ้เน็ตเหรอวะ เจ้าโอเดี๋ยวเราช่วยเจ้าโอ
นี่มึงเป็นแฟนภาษาอะไรอะทำไมถึงปล่อยให้เจ้าทำงานบ้านคนเดียว
เธอ กวาดตรงนี้ด้วยดิวะมันสกปรกเนี่ย
เขาเจ็บท้องอ่ะลูกเตะไม่หยุดเลยอ่ะขอพักแป๊บนึงได้ไหม
มึงก็ทำให้มันเสร็จๆดิวะแล้วมึงก็ค่อยพักทีเดียว
ไอ้เลวเว้ยเจ้าโอนี่คุณเอามันมาจากนรกขุมไหนเนี่ย มึงหลับสิวะหลับ นี่แกใช้เมียฉันกวาดบ้านได้ไงไปเอามาทำเองเดี๋ยวนี้
เน็ต เน็ตจริงด้วยอ่ะเฮ้ยครั้งที่แล้วกูคิดว่ากูฝันน่ะ
ก็เออดิมึงฝัน ถ้ามึงยังปฏิบัติกับแฟนกูไม่ดีนะ กูจะเอามึงไปอยู่ด้วย
เออเออกูทำแล้วเน็ตกูทำแล้วกูขอโทษกูทำแล้วครั้งนี้กูทำจริง เจ้าโหมาเดี๋ยวแฟงช่วยเอง เฮ้ยเฮ้ยไปนั่งพักก่อนไป เร็ว
เป็นไรเจ้าโอมึนหัวเหรอ
ไหน
เมียฉันจะตกบันไดอ่ะรีบไปช่วยเร็ว เฮ้ยหลับดิวะจะได้เข้าฝันหลับดิ เจ้าโอ
เจ้าเหรอ
เมื่อไหร่หนูจะลืมตาขึ้นมาดูโลกนะ
อีกสามเดือนเราก็จะได้เจอกันแล้วนะครับ
กูจะเอาขี้เถ้ายัดใส่ปากแม่ตั้งแต่เกิดเลย
ทำไมมึงพูดอย่างนี้วะแฟรงค์มึงมันนี่เลย ทำไมมึงพูดอย่างนั้นวะเมียกูก็ยิ่งคิดมากอยู่
ก็กูชอบมึงไง ชอบมึงมาตลอดอะ ที่ผ่านมา มึงก็น่าจะดูออกนะ ว่ากูมานอนบ้านมึงอะเพราะอะไร
แต่กูไม่ได้รักมึง มึงออกไปจากบ้านกูซะกูไม่อยากเห็นหน้ามึงอีก
ไอ้เนท
เจ้าโอ
ได้ยินก็ดี มึงรู้ไว้ด้วยนะ ว่ากูรักเนทอะ กูขอโทษนะเนท กูไม่ได้ตั้งใจทำให้มันเป็นแบบเนี้ย
มันสายไปแล้วแฟรงค์
กูรู้นะเว้ยเนท ว่ามึงยังอยู่แถวเนี้ย กูละเลยเจ้าโอ๋อ่ะกูทำหน้าที่แทนมึงได้ไม่ดี เพราะว่า กูยังรักมึงอยู่อ่ะ กูไม่เคยลืมมึงเลยเนท
กูให้อภัยมึง ไม่เป็นไรนะแฟรงค์ เจ้าโอกับลูกอ่ะ เขาก็จะไปอยู่กับกูแล้ว
ถ้าผมทำให้ใครหัวเราะคนนั้นจะตายทันที นี่พลังของเราทำให้คนตายอีกแล้ววะเนี่ย ทำไมต้องมีพลังบ้าๆแบบนี้ด้วยวะ
พลังของคุณน่าอิจฉาจะตาย
มันน่าอิจฉาตรงไหนครับ นี่พลังของผมเนี่ยทำให้คนตายมาหลายคนแล้วนะ
งั้นถ้าทำให้คนตายอีกสักคนคงไม่เป็นไรใช่ไหม
คุณหมายความว่าไงครับ
ผมมีงานให้คุณทำ ถ้าคุณทำให้ผู้หญิงคนนี้หัวเราะได้ ผมจะให้คุณสิบล้าน
สิบล้านเลยเหรอครับ
ใช่สิบล้านคุณฟังไม่ผิดหรอก
แต่ถ้าผมทำให้เขาหัวเราะเนี่ยเขาต้องตายเลยนะครับ
ผมถึงได้จ้างคุณไง ถ้างานเสร็จแล้วค่อยมารับเงินนะ
เจอของจริงอะของแท้ ต้องโดนตีมาแน่ ทำขนาดนี้นี่คุณยังไม่ขำเลยอะครับ
มันน่าตลกตรงไหนเหรอคะ คุณช่วยไปเต้นที่อื่นได้ไหมคะ ฉันจะทำงาน
นี่ผมทำยังไงคุณก็ไม่หัวเราะเลยเนี่ย เฮ้ย มึงจะเอายังไงวะยังไงก็ได้ก็มาดิก็มาดิก็มาดิจะเอายังไง นี่ผมทำขนาดเนี้ยคุณยังไม่ขำอีกเหรอ
ทำงานห่วยแตกแบบนี้จะมาเป็นหัวหน้าคนอื่นได้ยังไง
เดี๋ยวฉันแก้ให้นะคะ
ถ้าฉันไม่เห็นแก่พ่อเธอที่ตายไปเนี่ยฉันคงไม่มาสอนงานเธอแบบนี้หรอก
ผู้ชายคนนั้นเป็นใครล่ะครับ
เขาเป็นหุ้นส่วนของบริษัทฉันนะคะ
อ้าวนี่บริษัทคุณเหรอครับตอนแรกเนี่ยผมก็คิดว่าคุณน่ะเป็นพนักงานธรรมดาซะอีก
ก่อนหน้านี้บริษัทนี้เป็นของพ่อฉัน แต่พอพ่อฉันตาย ฉันก็ได้รับมรดกเป็นบริษัทนี้ค่ะ
เอ่อ แล้วทำไมคุณพิการแบบนี้ล่ะครับ
พอพ่อฉันตายลุงของฉันก็จะฮุบบริษัทนี้ เขาเป็นคนทำให้ฉันพิการค่ะ
อย่างแกดูแลบริษัทไม่ได้หรอกเซ็นมอบบริษัทให้ฉันซะ
แต่นี่เป็นบริษัทของพ่อหนูหนูต้องมีสิทธิ์สิคะ
ฉันกับพ่อของแกช่วยกันสร้างมา ส่วนแกทำอะไรบ้าง ฉันไม่ยอมหรอกนะ
ยังไงหนูก็ไม่ยกบริษัทให้ลุง
ไม่ยกให้อย่างนั้นเหรอ ได้
ที่ลุงคนนั้นเขาให้เรากำจัดนิวเนี่ยเพราะหวังสมบัติสินะ
คุณว่าอะไรนะคะ
อ๋อเปล่าครับ
ฉันให้แกมาจัดการมันทำไมแกถึงมาดูแลมัน
จัดการงั้นเหรอ นี่หมายความว่ายังไงอะแฟรงค์
ผมรู้เรื่องทั้งหมดแล้วนะครับ ที่คุณต้องการให้ผมจัดการนิวอ่ะเพราะคุณหวังสมบัติ
รู้แล้วไงอ่ะจัดการมันไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวฉันทำเองเจน จัดการมัน
Sir yes sir หยุด ถ้าคุณจะทำนิวอ่ะทำผมแทนดีกว่า ได้
ตบโคตรเหม็นเลยว่ะ
เป็นไงล่ะพวกมึงขำกันจะตายเลยใช่ไหมล่ะ นิวครับผมจัดการพวกมันให้นิวแล้วนะครับ
ตดโคตรดังอ่ะ
นิวไม่นะนิวนิวครับ
พ่อของฉันตายไปแล้วแต่ท่านไม่รู้ตัว พ่อกินข้าวเถอะ
แกคุยกับใครอะ
เงียบก่อน
กลับมาแล้วที่รัก
เอ้าแฟนแกไปไหนแล้วล่ะเมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลย
เป็นไงบ้างที่รักทำงานเหนื่อยไหม
คุณเหนื่อยกว่าผมอีกต้องจัดการงานศพพ่อ
อย่าพูดถึงมันเลยนิวทำใจได้แล้ว
นิว ทำใจเรื่องอะไรเหรอ นิว ตูน ตูน นี่ลุงเรียกตั้งนานไม่ได้ยินเหรอ ตูน
นี่ฉันฝันไปเหรอเนี่ย แล้วพ่อล่ะ พ่อ พ่อ
เอ้านิวตื่นแล้วเหรอลูกมากินข้าวมาพ่อทำไว้รอแล้ว
นี่ฉันฝันไปเหรอเนี่ย สรุปพ่อยังไม่ตายสินะ
ของชอบแกทั้งนั้นแหละกินเยอะๆนะ
ได้จ้ะนิวหิวอยู่พอดีเลย
ตื่นแล้วไม่เรียกเลยนะนิว
แกก็เหมือนกันมากินข้าวมาเดี๋ยวนิวเขาจะรอ
รอเรืออะไรกันครับ
บาสก็ตายไปแล้วเหรอ คราวที่แล้วก็พ่อคราวนี้บาส นี่ฉันฝันเหรอ ตื่นสิตื่น
เป็นอะไรนิวตบหน้าตัวเองทำไมอ่ะ
เปล่าจ้ะไม่มีอะไรบาสตายไม่รู้ตัวงั้นเหรอ แล้วเราจะบอกพ่อยังไง
เป็นอะไรแก ทำไมทำหน้าเครียดงั้นน่ะ
ฉันไม่รู้ว่าฉันจะบอกแกดีไหมอ่ะ คือเรื่องที่ฉันฝันอ่ะ
งั้นมีอะไรอ่ะ
คือ ฉันฝันว่าพ่อฉันน่ะตายแต่พอฉันตื่นขึ้นมาพ่อฉันยังอยู่ แต่ล่าสุด บาสเป็นคนตายแทน
คุยอะไรกันอยู่เหรอ
เมื่อเช้ายังมีขาอยู่เลย แล้วทำไมตอนนี้
เห็นปะพ่อแกก็ยังปกติดี
แกไม่เห็นจริงๆหรอ แล้วทำไมฉันเห็นอยู่คนเดียว เฮ้ยโจร หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะแกหนีไปไหนไม่รอดแน่ พ่อ บาส พ่อ อะไรกันวะเนี่ย นี่เราฝันอีกแล้วเหรอ โอ๊ย เขาไม่ได้ฝันนี่ แล้วพ่อกับบาสล่ะ พ่อ บาส
อ้าวตื่นแล้วเหรอมากินข้าวมา ของชอบแกทั้งนั้นเลยนะกินเยอะๆนะ
ตื่นแล้วไม่เรียกเลยนะครับพ่อ
ฉันเห็นแกเหนื่อยจากงานศพนิวก็เลยไม่ได้ปลุก
พ่อปล่อยนิวไปเถอะนะครับ ปล่อยนิวไปสู่สุคติเถอะ
ฉันยังทำใจไม่ได้เลย
แกนั่นแหละที่ตาย ฉันจะบอกแกไงดี
นี่ นี่มันเรานี่
นิวลูกแม่ นิว พ่อคงต้องปล่อยแกไปสักที เพราะว่าพ่อรั้งแกไว้นานแล้ว
ไปสู่สุคตินะ
บาส